กู
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
แลนด์ สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะพี่น้องเราชาว GuSu Land ที่อยู่ด้วยกันในช่วงระยะเวลานะคะที่บ้านเมืองเรามีสงครามนั่นเองเราอยู่ในภาวะแบบสงคราม ต้องใช้คำนี้เลยนะคะแล้วก็ในจังหวัดที่แวมอยู่นะคะเป็นพื้นที่สีแดงหลายๆจังหวัดนะคะแนวตะเข็บชายแดนก็เป็นพื้นที่สีแดงตอนนี้เราส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทหารนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมอแพทย์พยาบาลเนี่ยแบบเต็มที่กันเลยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกส่วนนะคะสำหรับการปกป้องอาณาจักรไทยของเราประเทศไทยของเรานะคะพี่น้อง fighting สู้ๆแวมเชื่อแน่นะคะว่าพระเจ้าพระองค์ทรงปกป้องคนที่มีความชอบธรรมและพระองค์ทรงมีความยุติธรรมซึ่งก็เป็นพระลักษณะแรกของพระองค์สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนก็คงจะทราบดีและขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นวันนี้เราติดตามนะคะเรื่องราวของจันเกอร์นะคะมีอัพ vlog มาให้เราได้แบบชื่นใจกันสำหรับในณช่วงเวลาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับเราคนที่เป็นแฟนคลับของทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาวันนี้นะคะเซียวจ้านซิโดได้อัพ vlog ของเซียวจ้านความยาวประมาณ สี่ นาทีกับอีก สาม วินาทีซึ่งเป็น vlog ที่รวบรวมนะคะระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงนะคะฉลองปิดกล้องซีรีส์เรื่องตำนานจ้างไห่คือฉลองความสำเร็จนะคะมีดื่มแชมเปญกับทีมงานผู้กำกับนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีเซียวจ้านในบรรยากาศของการไปดูคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตของคุณเซเวนี่ซุนหรือว่าพี่ซุนเยี่ยนจือนะเป็นขวัญใจของจ้านเกอของเรานั่นเองเราก็ได้เห็นนะเบื้องหลังการทำงานของจ้านเกอนะคะนี่แหละ เน้นกล้ามเน้นกล้ามมากๆใน vlog ก็จะมีแมวมีอะไรแล้วก็ได้เห็นนะคะเซียวจ้านในมุมของการเป็นตากล้องด้วยเป็นช่างภาพแล้วก็อยากได้กล้องรุ่นนี้มากๆค่ะยี่ห้อไลกาที่จ้านเกอใช้อยู่ได้เห็นการแบบปรับรูรับแสงด้วยเยี่ยมไปเลยเซียวจ้านนะเป็นช่างภาพเป็นตากล้องเป็นดีไซเนอร์มาก่อนเป็น graphic designer งานถ่ายภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงระบำชอบขาตั้งกล้องด้วยยาวได้ใจมากๆอยากได้แบบนี้อยากได้แบบจันเกอเซียวจ้านซีโอบอกว่าเดินเล่นแล้วก็หยุดพักเพื่อที่จะบันทึกโลกใบเล็กในสายตาของเซียวจ้านบันทึกความทรงจำที่แสนจะประทับใจขณะที่ทุกสิ่งยังคงงดงามแล้วก็ไม่ลืมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ที่รำลึกถึงชีวิตนี้ด้วยเราเซียวจ้านได้บันทึกภาพในเมืองฉงชิ่งเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ต่างกันแล้วก็ไม่มีใครทราบเลยนะคะว่าชายคนนี้คือเซียวจ้านเพราะเซียวจ้านนั้นก็สวมฮู้ดอยู่ในช่วงเวลากลางคืนด้วยอะไรด้วยทุ่มเทมากๆเลยนะเพื่อที่จะได้มุมกล้องอย่างที่ตัวเองนั้นพอใจพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพเซียวจ้านนั้นได้มีการโชว์ภาพในงานนิทรรศการนะคะฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีของไลกาคือกล้องยี่ห้อไลกาด้วยที่เซียวจ้านใช้อยู่คือ one hundred years of Leica Witness to a Century จัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้นั่นเองเซียวจ้านมีผลงานที่ได้จัดแสดงด้วยเห็นแล้วแบบปลื้มมากๆมีเรื่องราวคำอธิบายเกี่ยวกับผลงานเซียวจ้านค่ะแรงบันดาลใจที่อยู่ในนั้นด้วย คือมาจากบ้านเกิดของเซียวจ้านที่ฉงชิ่งในภาพที่เซียวจ้านถ่ายตามถนนตามตรอกซอกซอยนะของฉงชิ่งก็จะมีปั้งปั้งจินนะคะคือเป็นอาชีพแบกของเป็นไม้ไผ่ยาวๆในฉงชิ่งมีการแบกรับน้ำหนักนะของเมืองบนภูเขาไว้บนบ่าและไม้ไผ่และเชือกเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิตเท่านั้นแต่ก็ยังถูกจารึกถูกบันทึกไว้ด้วยว่าเป็นความทรงจำของเมืองบนภูเขาแห่งนี้และเมื่อรถไฟฟ้ารางเบาแล่นผ่านอาคารเสียงแตรของพวกเขาก็ถูกกลืนหายไปกับเสียงคำรามของเครื่องจักรแต่มือที่หยาบกร้านของพวกเขายังคงถือดอกไม้ไฟของอดีตเอาไว้กล้องจับภาพช่วงเวลาที่พวกเขานั้นตัดกับเมืองสมัยใหม่ป่าคอนกรีตที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินและภาพเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นความน่าเศร้าของอาชีพที่กำลังจะเลือนหายไปเท่านั้นหากแต่ยังเป็นประจักษ์พยานถึงการที่โครงสร้างของเมืองนั้นถูกเปลี่ยนรูปไปแบบอย่างเงียบๆท่ามกลางรอยแตกแยกของกาลเวลาขอบคุณข้อมูลนะคะแล้วก็แปลเรียบเรียงไทยด้วยค่ะจากเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand เขียนได้แบบซึ้งมากๆก็เป็นนิทรรศการนะฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีของกล้องยี่ห้อไลกานั่นเองกับชื่อนิทรรศการค่ะ Witness to a Century แฟนๆมีการรวบรวมเซียวจ้านกับการใช้กล้องนะคะมาเยอะมากๆน่ารักมากๆเลยค่ะได้เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับเซียวจ้านค่ะนอกเหนือจากเบื้องหลังการทำงานแล้วเนี่ยเรายังได้เห็นเซียวจ้านนะคะในมุมของการเป็นแฟนคลับด้วยได้ไปดูคอนเสิร์ตนะหลายคอนแล้วนะเซียวจ้านปีนี้ดีใจด้วยจริงๆนะคะก็เป็นแบบแฟนคลับคนหนึ่งที่ได้ไปดูศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยนั่นคือคุณเซฟานี่ซุนแล้วคุณเซฟานี่เนี่ยก็มีการทักทายเซียวจ้านด้วยในคอนเสิร์ตตอนแรกนะแฟนๆก็ไม่รู้พอคุณเซฟานี่ซุนทักเซียวจ้านเท่านั้นแหละพอทักว่าแบบเซียวจ้านอยู่ที่นี่ด้วยเท่านั้นแหละพี่น้องคนแตกกันทั้งฮอเลยทีเดียวเราได้เห็นจ้านเกิดแบบชัดๆแล้วนะตอนนั้นเราได้เห็นใน fancam แต่ตอนนี้เราได้เห็นแบบชัดๆขอบคุณเซียวจ้านสตูดิโอด้วยนะคะที่ได้อัพให้เราได้เห็นกันในช่วงเมื่อวานนี้เซียวจ้านก็มีแชร์ค่ะแชร์โพสต์สำหรับนักแสดงที่แสดงเป็นคุณแม่ของเซียวจ้านแล้วก็ปลื้มเซียวจ้านมากๆจากแสงส่องรักข้างกายคือแม่ของเซิงหยางเซียวจ้านก็ support นะคะสำหรับคุณหวังหลินสนับสนุนต้าเหมยจวนออกไปท่องโลกกว้างน่ารักมากๆคือคุณหวังหลินไปออกรายการนะคะวาไรตี้เป็นรายการวาไรตี้ใหม่เซียวจ้านก็เลยช่วยแชร์เราส่งท้ายกันที่ความหล่อแบบเจิดจรัสนะคะเกินพิกัดของเซียวจ้านจากโฆษณาแว่นตาโมซันหล่อมากจริงๆก่อนหน้านั้นก็ปล่อยภาพนี้ออกมานะคะวันสองวันที่ผ่านมาตอนนี้ก็มีโฆษณาออกมาให้เราได้เห็นกันเป็นโฆษณาใหม่ล่าสุดเพิ่งจะอัพในช่วงของวันนี้บอกว่าดวงดาวเจิดจรัสนำทางวิสัยทัศน์ที่แบบชัดเจนโลกแห่งแสงที่ส่องประกายสะท้อนภาพนิยามเทรนด์ติดตามความหล่อทุกท่วงท่ากับแว่นตาโมซันสตาร์ Track Series แล้วก็ Global Brand Ambassador เซียวจ้านหล่อมากๆเลยนะคะเซียวจ้านหล่อยืนหนึ่งในช่วงวันนี้หวังอี้ป๋อยังไม่มีอัปเดตอะไรนะคะแต่ว่าแบรนด์สินค้าของหวังอี้ป๋ออย่าง Helly Hansen ก็มีอัปเดตหวังอี้ป๋อด้วยนั่งบนหน้าผานั่งบนภูเขาหล่อมากๆใส่เสื้อสีเขียวมัสตาร์ดเราก็รอคอยการอัปเดตผลงานของหวังอี้ป๋ออยู่นะคะทั้งสารคดีแล้วก็ภาพยนตร์รวมถึงผลงานอื่นๆด้วยเป็นกำลังใจให้ทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ แน่นอนที่สุดนะช่วงท้ายรายการนี้พี่น้องช่วยกันส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ของไทยนะทหารไทยเยอะๆแล้วขอให้แบบสงครามนั้นยุติโดยเร็วขอให้โลกเรามีแต่สันติภาพเราไม่อยากจะให้ผู้บริสุทธิ์นะต้องมาล้มตายไปด้วยทางไทยของเราก็พยายามอดกลั้นอย่างถึงที่สุดแล้ววันนี้มันก็ได้มีโอกาสเจอพี่น้องนะที่อยู่อย่างอำเภอกันทรลักษ์เขาบอกว่ายิงแบบหนักมากจนเขาต้องอพยพมามาอยู่ที่อำเภอที่วัมอยู่ก็มีการช่วยเหลือกันไปเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีแดงแล้วนะคะตอนนี้จังหวัดศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่เลยนะคะและขอพระเจ้าทรงปกป้องทุกท่านขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยกลับมาเจอกับแวมได้ใหม่นะคะในช่วงของวันต่อไปค่ะรักแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ